สวัสดีค่ะทรายค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องผิวๆกันกับส่วนผสมในสกินแคร์ที่เราคุ้นเคยกันดีมากนั่นก็คือวิตามินซีนะคะเป็นวิตามิน basic เนาะที่เรารู้ว่าจำเป็นต่อร่างกายรวมถึงช่วยในการบำรุงผิวนะคะใครอยากมีใบหน้ากระจ่างใสก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีเพราะเขาจะช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะลดการสร้างเมลานินทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นรวมถึงนะคะยังสามารถช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยเมื่อผิวมีคอลลาเจนมันก็จะแบบเด้งนิ่มอิ่มฟูนะคะการเกิดริ้วรอยก่อนวัยจึงช้าลงนั่นเอง ซึ่งปกตินะคะวิตามินซีจะอยู่ในรูปของ ascorbic acid อย่างที่เราทราบชื่อบอก acid ก็เป็นกรดอยู่แล้วใช่ไหมบางคนที่ผิวค่อนข้างแพ้หรือว่าระคายเคืองง่ายจึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกรดบางคนใช้แล้วเกิดอาการยิบยิบผิวนะคะใช่แล้วเพราะว่าเจ้า ascorbic acid ตัวนี้มันมีความเข้มข้นที่เห็นผลลัพธ์ได้จริงแต่ค่อนข้างระคายเคืองง่ายรวมถึงตัวมันเองก็มีความเสถียรต่ำนะคะก็คือ sensitive มากโดนแสงโดนอากาศอะไรก็จะเปลี่ยนรูปไปทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะคะเขาจึงได้มีการพัฒนานำเจ้าวิตามินซีมาจับกับสารอื่นนะคะทำให้เรียกว่าอนุพันธ์วิตามินซีทำให้มีความเสถียรมากขึ้นลดความเป็นกรดลงจึงทำให้คนที่ผิวค่อนข้างบอบบางเนี่ยสามารถมีทางเลือกในการเลือกใช้ได้นะคะซึ่งในวันนี้จะมาพูดถึงสกินแคร์น้องใหม่จากฝรั่งเศสนะคะเป็นแบรนด์ที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง CMG นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะคะน่าสนใจอย่างไรไปชมเลยค่ะ แบรนด์น้องใหม่นั่นก็คือแบรนด์ So Skin นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้กล่องอย่างนี้นะคะเล่าถึงวิตามินซีมาก็ยาวแน่นอนว่าส่วนผสมชูโรงของเขาก็ต้องเป็นวิตามินซีแน่นอนนะคะเขาเขียนเลยว่ามีส่วนผสม 20% วิตามินซี microcaps นะคะหลายคนแบบเอาแล้วเจ้า microcaps นี่คืออะไรนะคะเจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นวิตามินซีในรูปแบบของอนุพันธ์ซึ่งไม่ใช่อนุพันธ์ธรรมดามีการนำมาห่อหุ้มด้วยแคปซูลไลโปโซมนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวเลซิตินนั่นเองเลซิตินเนี่ยเป็นสารที่มีในร่างกายอยู่แล้วแล้วก็สามารถเลือกรับประทานอาหารเพื่อเพิ่มเลซิตินเข้าไปได้ซึ่งเจ้าเลซิตินละลายได้ดีทั้งในน้ำและในน้ำมันนะคะเมื่อนำทำมาเป็นแคปซูลห่อหุ้มเจ้าตัววิตามินซีเนี่ยจึงทำให้นำพาวิตามินซีเข้าสู่ผิวแล้วก็ละลายได้รับสารอาหารในผิวได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะซึ่งวิตามินซีที่เขาใส่มาในรูปแบบของอนุพันธ์วิตามินซีนะคะอย่างที่ทรายเล่าไปแล้วว่ามันคือการเอาวิตามินซีไปจับกับสารอื่นทำให้เกิดความเสถียรมากขึ้นนะคะซึ่งสารที่เขานำไปจับเนี่ยเขาจะเรียกว่าวิตามินซีอนุพันธ์ที่ชื่อว่า SAP นะคะหรือว่าโซเดียม ascorbyl phosphate นะคะซึ่งเจ้า SAP ตัวนี้มันจะมีความเสถียรที่ดีขึ้นมีความเป็นกรดที่น้อยลงนะคะแล้วก็ให้ผลลัพธ์ในการบำรุงผิวได้มากเทียบเท่ากับเจ้าตัว ascorbic acid เลยซึ่งในหลายๆการวิจัยนะเขาบอกเจ้าตัวนี้ให้ผลลัพธ์ในเรื่องของการต้านอาการอักเสบผิวด้วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยรวมถึงกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากส่วนผสมนางเอกอย่างวิตามินซีแล้วนะคะเขายังมีนางรองให้มาด้วยนั่นก็คือวิตามิน E นะคะ ถ้าอ่านในส่วนผสมเนี่ยมันจะเขียนว่าในกลุ่มสารของโทโคฟีรอลนะคะ ซึ่งวิตามิน E เนี่ยจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระให้ความชุ่มชื่นทำให้ผิวเราไม่เกิดริ้วรอยก่อนวัย ข้อดีคือเมื่อมันประสานพลังเข้ากับวิตามินซีนะคะ จะช่วยปกป้องผิวจากการทำลายจากรังสี UV นั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันช่วยกันแดดได้นะ ต้องใช้ควบคู่กับครีมกันแดดนะคะ แต่ว่าตัวนี้เมื่อผสานพลังกันมันช่วยในการลดการเกิดการทำลายของเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นสารในกลุ่มให้ความชุ่มชื่นอย่าง hyaluronic acid นะคะ เขาใส่มาในรูปของโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ก็เป็นสารที่ช่วยในการอุ้มน้ำนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นได้ยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งเนื้อของเขานะคะจะเป็นสีออกเหลืองแบบนี้ ข้อเสียนะคือบรรจุมาในขวดแก้วที่มันเป็นขวดค่อนข้างโปร่งแสงนะคะ ต่อให้มันเป็นวิตามินซีที่มีการ encapsulate มายังไงก็ตามใส่ว่า ถ้ามันเป็นขวดทึบแสงมันก็สบายใจในเรื่องการเสื่อมสภาพได้ดีขึ้นนะเนาะ แต่ก็เวลาใช้ก็อย่าไปตั้งในจุดที่มีแสงแดดนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแช่ในตู้เย็นนะคะ วางไว้ในอุณหภูมิปกติ การที่เราแช่ในตู้เย็นแล้วเอาเข้าเอาออกการเปลี่ยนอุณหภูมิอะค่ะ มันจะทำให้เสื่อมประสิทธิภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งลักษณะของเนื้อเขาเนี่ย จะเป็นเซรั่มที่มีสีนิดนึงนะคะ แต่บีบออกมาก็จะเป็นเห็นเป็นสีออกเหลืองอ่อนๆนะคะ เมื่อเกลี่ยไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันกลืนผิวได้ง่ายมากเนื้อแต่ว่ามันจะคล้ายเป็นเซรั่มที่มีความเป็นเหมือนเนื้อเจลนิดนึงนะ แล้วก็ กลิ่น ยอมรับว่าตอนแรกที่ใช้ไม่รู้ว่ามันมีน้ำหอมนะคะ จนได้มาอ่านข้างขวด อ้าวมันมีส่วนผสมของน้ำหอมเหรอ คือน้ำหอมใส่มาน้อยมากนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนกดผลไม้อ่อนๆอ่อนมาก คือแทบไม่สัมผัสได้ถึงความมีน้ำหอมแต่ว่ามันคงใส่มาไม่ได้เยอะมากนะคะ มาดูวิธีการใช้ดีกว่า เขาบอกว่าอันนี้นะคะ ก็คือทาเช้าเย็นหลังล้างหน้านะคะ ก็ถ้าใครมี step ก่อนหน้าจะเช็ด essence อะไรก็ตาม วิธีการเรียงสกินแคร์การใช้ง่ายๆนะคะ ก็คือดูตามความเข้มข้น ถ้ามีตัวที่เหลวกว่า ก็ลงตัวที่เหลวกว่าไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวค่อยๆไล่เรียงความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ซึมผิวได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ในแบบของทรายนะคะทรายจะใช้กดออกมา2ปั๊มค่ะ หลังจากนั้นทรายจะ warm เข้าด้วยกันในมือนะคะ จากนั้นก็ทาที่แก้มก่อน โดยทรายจะทาตามแนวโพรงขนนะคะ ข้างแก้มเนี่ยจะลูบเฉียงจากแนวจมูกออกมาด้านข้างหน้านะคะ หลังจากนั้นส่วนที่เหลือนะคะ ถึงจะนำไปทาในบริเวณ T-zone บริเวณจมูกและคางลูบลงค่ะ บริเวณหน้าผากนะคะลูบขึ้นตามแนวขนคิ้วแล้วก็แหวกออกซ้ายขวาแค่นี้เองค่ะทำง่ายๆนะคะ คือทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มชินมือเราจะเป็นไปตามอัตโนมัติได้เลย ไม่ต้องมานั่งจำว่าลูบทางไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมลูบลงมาที่คอด้วยนะคะ หน้าสวยคอเหี่ยวอันนี้ไม่รอดนะคะ แต่ว่าที่คอเนี่ยอันนี้แล้วแต่เทคนิคเนาะสำหรับทรายชอบลูบลงเพื่อเป็นการเดรนของเสียลงมาที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ตรงไหปลาร้าแต่ถ้าใครกังวลในเรื่องการเกิดริ้วรอยจะลูบทวนขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคค่ะ เนื้อเซรั่มนะคะ เห็นมีความเป็นเจลแบบนี้แต่ทาลงไปผิวจะได้รับความชุ่มชื่นเลยนะคะ โดยข้อดีก็คือไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนผิวนะคะ เมื่อลูบไปจะรู้สึกว่ามันแห้งแล้วก็ซึมไปกับผิวเลย เพราะฉะนั้นจึงสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวผสมหรือว่าผิวมันสำหรับคนผิวมันเนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวนี้ชุ่มชื่นเพียงพอสำหรับตอนกลางวันจะทากันแดดตามก็ได้เลยนะคะ แต่สำหรับทรายที่ผิวแห้งนะจะชอบที่จะทาครีมตามมากกว่านะคะ โดย So Skin เขาก็มีครีมของเขาเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หน้าตาแบบนี้ชื่อว่า So Skin Cream Densifying Cream นะคะ ซึ่งเขาจะเน้นในเรื่องของเป็นกลุ่ม anti aging นะคะ ก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยนั่นเอง โดยส่วนผสมหลักของเขาจะเน้นส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื่นแล้วก็เติมเต็มผิวนะคะ อย่างคอลลาเจน hyaluronic acid แล้วก็มีตัวเซพิลิฟนะคะ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเขาซึ่งสกัดจากพืชธรรมชาติ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการตึงกระชับของผิวนะคะ ลักษณะเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นเนื้อครีมสีขาว ถ้าเป็นกระปุกแบบนี้จะแนะนำว่าให้ใช้ตัวพายตักครีมนะคะ จะรู้สึกสะอาดกว่าการใช้นิ้วควักลงไปนะ แต่ก็ต้องเก็บพายตักครีมให้สะอาดด้วยนะคะจะใช้ประมาณตักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ขนาดของหน้าแล้วก็ลักษณะของผิวนะคะใช้ผิวแห้งใช้เยอะมันทาซึมหมดอยู่ละ ลักษณะเนื้อครีมของเขาจะค่อนข้างข้นมากเลยแหละ <laughs> คือข้นกว่าครีมทั่วไปที่เรารู้จักนะคะ แต่ข้อดีคือมันเกลี่ยไปบนผิวได้ง่าย คือมีความลื่นผิวนั่นเองนะคะ เมื่อทาไปบนผิวเนี่ยจะรู้สึกสัมผัสได้ทันทีถึงความชุ่มชื่นนะคะจะเน้นทาก่อนนอนในปริมาณที่เยอะนิดนึงสำหรับตอนกลางวันก็ไม่ต้องใช้เยอะมาก แต่ว่าจะเน้นทาในบริเวณแก้ม ซึ่งวิธีการทาก็จะทาตามแนวโพรงขนเช่นเดียวกับการทาเซรั่มนั่นเองค่ะ หลังทานะคะดูได้เลยผิวจะรู้สึกว่ามีความหยุ่นมากขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื่นเหมือนเป็นฟิล์มบางๆช่วยเคลือบผิวนะคะทำให้ชุ่มชื่นได้ยาวนานค่ะ มาสรุปผลในเรื่องของความพอใจนะคะ ส่วนตัวทรายถ้าในเรื่องของเซรั่มนะนี่ใช้มาก็ครึ่งขวดแล้วนะคะใช่ว่าข้อดีคือลักษณะ texture ของเขาที่มันแบบซึมผิวได้ง่ายไม่ทิ้งความเหนอะหนะแต่ก็ยังคงให้ความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักที่ใส่มาก็คือเจ้าวิตามินซี 20% เนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้หมายความว่ามีเจ้าตัววิตามินซี SAP 20% นะมันอาจจะเยอะเกินไปนะคะ โดยปกติตามการวิจัยเขาจะใช้ที่ประมาณ 1-5% เท่านั้นนะคะใช่ว่า 20% ที่เขาหมายถึงนั่นก็คือการที่เขาใส่เจ้าตัว encapsulate วิตามินซีเนี่ยเข้ามาถึง 20% นะคะ ซึ่งการคาดหวังผลเนี่ยแสดงว่ามันก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่คาดหวังผลได้นะ แต่ส่วนตัวแสดงเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำหรือว่ามีรอยจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เป็นคนทากันแดดเป็นประจำอยู่แล้ว ตัวนี้มันก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าหน้าดูกระจ่างใสขึ้น แต่ไม่ได้แบบเฮ้ยเปลี่ยนสีผิวหน้าฉันสว่างวาบขึ้นมาได้นะคะ มันก็อยู่ที่การดูแลตัวเองเนาะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวรอยแผลสิวหรือว่าจุดด่างดำแสดงว่าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะคะ เพราะเขาช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบของผิวไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็ตัวครีมอันนี้สำหรับผิวแห้งให้บอกเลยว่ามัน work มากเพราะเนื้อมันข้นมากนะคะ เหมาะกับการใช้ตอนกลางคืนทำให้เรารู้สึกผิวชุ่มชื่นแล้วก็ชุ่มชื่นได้จนถึงเช้านะคะ ก็ถ้าใครกำลังมองหาครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสโดยที่ ค่อนข้างเหมาะกับผิวบอบบาง โดยการที่เขาทำเป็นแบบเจ้าตัว microcaps นะคะก็คือเป็นการอัดมาในแคปซูลไลโปโซมนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี แต่อย่างที่บอกว่ามีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ แต่มันใส่มาน้อยมากอะถ้าจะเกิดอาการแพ้ไหมเซก็ตอบให้ไม่ได้ไง คือถ้าเขาไม่ใส่น้ำหอมมาจะแนะนำสำหรับคนที่ผิวระคายเคืองง่ายได้อย่างสบายใจยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ก็ต้องไปลองใช้กันดูเองนะคะ เพราะว่าผิวคนเรามีความ sensitive ต่อสารต่างกันนะจะแพ้ไม่แพ้ถ้าไม่ลองเองตอบให้ไม่ได้ค่ะ สำหรับราคานะคะ ตัวนี้ 30 ml นะคะ อยู่ที่ 2,200 บาทนะใช้มาเกือบเดือนก็เนี่ย ใช้วันละ 2 ปั๊มมันก็เพิ่งหมดไปครึ่งขวดแสดงว่าขวดหนึ่งน่าจะอยู่ได้ประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะ แล้วก็ตัวครีมตัวนี้ 50 ml อยู่ที่ 2,200 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสามารถหาซื้อได้เฉพาะในเว็บไซต์นะคะที่ www.facebook.com/soskinthailand นะคะตามลิงก์ที่ใส่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกับแบรนด์ได้โดยตรงที่ทาง Fanpage เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลใจในเรื่องปัญหาผิวที่ดูไม่กระจ่างใส วิตามินซีก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยในเรื่องการบำรุงผิวได้ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะ ทากันแดดแล้วก็เลี่ยงแดดด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย